สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับsuwananรีวิวเลยนะคะ วันนี้suwananจะพาเพื่อนๆมารีวิว กิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อน รสอะไรนะคะ ชาบูน้ำดำ อันนี้กิน3รสเลยนะคะ มันมี3รสเจียวฮ้อน แล้วก็มาล่าค่ะ แต่ว่าsuwananเพิ่มเติมคือใส่หมูด้วยนะคะ หมูหมัก แล้วก็มี ผัก นี่ มีผักก็ได้ครบ5หมู่เนาะ แล้วก็มีไข่ แล้วก็ มีน้ำเปล่านะคะ ที่ต้องใส่ด้วยอันนี้สำคัญ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามันเป็นทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราsuwananพาไปลองทำดูค่ะ ไปมาค่ะ ดูขั้นตอนอะไรนะคะ แกะฝาออกก่อน นี่ โอ้ยเอาน้องออกมา แล้วก็ ฉีกถุงร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นถุงน้ำร้อนที่ทำให้มันเดือดเดือด นี่ค่ะแล้วเราก็แกะกันเนาะ โอ้ย ถามว่าน้องก้อนใหญ่ไหมก็ไม่ <laughs> น้องก้อนกำลังน่ารักน่ารัก เดี๋ยวsuwananจะใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ หมูลงไป หมูหมูหมู หมูนะคะ แล้วก็ไข่เนาะ ไข่ลงไปด้วย แล้วก็ผักค่ะ ผักใส่ผักใส่ผักลงไป แล้วก็ฉีก น้ำชาบู ราดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่เลย ก็เดี๋ยวsuwananว่าเรามาทำกล่องต่อไปให้มันเหมือนกันแล้วเราก็จะได้เติมน้ำพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก โอ้ อันนี้เป็นรส อะไรเนี่ย หม่าล่านะคะอันนี้ โอ้ย มันก็จะเหนียวเหนียวอ่ะ ไม่เหนียวมันก็เหนียวเลยอ่ะไม่จัดอ่ะ ก่อน นี่ค่ะ เห็นไหม จะได้เห็นชัดๆเนาะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวใส่หมูค่ะ ใส่ไข่ แล้วก็ผัก นี่เสร็จแล้วค่ะแป๊บนึง แล้วก็ ผงค่ะผงของน้อง หม่าล่านะคะอันนี้ ดูก็รู้แล้วว่าเหมือนจะเผ็ด เห็นผงไหมคะ ชิมผงก่อนเลยไหมเราอ่ะอุ้ยหกแล้วค่ะ โอ้มันหกมันหก มาอีกอันหนึ่งแจ่วฮ้อนนะ อันนี้ดู กลิ่นหอมอะ แจ่วฮ้อนเออมีใบมะกรูดมาด้วยนะคะ ทิ้งไป โอ๊ย มันแกะยากเนี่ย กระเด็นกระดอนไปละตอนเนี้ย <laughs> วันนี้มากินข้าวนอกบ้านนะคะ บรรยากาศดีวันนี้เพราะว่า กลางทุ่งนาตอนนี้ข้าวข้างหลังนี่เขาหว่านกันไปค่ะแล้วก็น้องขึ้นแล้วนะคะ ต้นข้าว บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วอะเดี๋ยว พระอาทิตย์ใกล้ตกดินเดี๋ยวsuwananจะ พาไปดูวิวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูวิวกันก่อนเลยก็ได้ค่ะ ลองดู เอา ลืมหมูเราไปเลย หมู ไข่ อันนี้ถึงรสแจ่วฮ้อนแล้วนะคะรสสุดท้าย แล้วก็ ผัก นี่ ได้เห็นชัดๆ สารอาหารครบ5 หมู่ ผงน้องนะคะค่อนข้างที่จะแบบ ก็ยากอะนะ ฉีกยากแหละ หอมหอมมีกลิ่นแจ่วฮ้อนเลยอะ ได้เด้อกลิ่น มาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราเนาะ ใส่น้ำลงไปในนี้นะคะ มันจะมีอันนี้ให้บอกอยู่นะ เนี่ยใส่ลงไปประมาณแบบให้มันท่วมอันนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมน้องเดือดละ หม่าล่า แจ่วฮ้อน มาค่ะพอเราเทน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เทน้ำน้องใส่นี่ เทลงไป ให้ประมาณท่วมเส้นนะคะ นี่ ท่วมเส้นเนาะ อันนี้ด้วย ได้ยินเสียงน้องเดือดไหมคะ เสียงชัดเจนมาก นะคะ ปิดฝา ฝานี้หลวมอยู่อันเดียว มาค่ะตรงนี้ครบ10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูทีละไอ้นี่เลยนะ ทืมอันนี้หม่าล่า เขามีช้อนให้ด้วยนะคะ ส้อมพร้อมช้อนเอ้ยช้อนพร้อมส้อม แล้วก็อันนี้ทืม แจ่วฮ้อนอันนี้ชาบู แต่ว่าsuwananมีอุปกรณ์ของsuwananมา เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนเลย มาละเดี๋ยวชิมน้ำก่อน ได้เด้อ มาล่าเลย แจ่วฮ้อนเนี่ย เป็นรสแจ่วฮ้อนเลยจริงๆนะคะ นี่ชาบู ก็เป็นน้ำชาบูแหละแต่สำหรับsuwananว่าหวานไปนิดนึง แต่ดูหมูนะคะมันสุกไหม อุ้ยทุกคนหมูสุกนะ สุก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สุก หมู สุก หมูสุกทั้ง3ถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราชิมเส้นบ้างดีกว่า หนูน่าจะบอกว่า ตอนนี้คือมันเย็นแล้วอะประมาณ6 โมงอะ6:30 6 โมงกว่าๆแล้วเนี่ยคือมีสัตว์ประหลาดอะไม่ใช่สัตว์ประหลาดดิแมงเต็มเนี่ยเป็นระยุบระยับบนหัวsuwananตอนเนี้ย เดี๋ยวชิมเส้นก่อนเนาะ เส้นของมาล่าก่อนเลย สุก อร่อยอ่ะ หม่าล่าเนี่ยอร่อยอ่ะ ผักก็สุกนะคะ เราหาไข่ก่อน น้องไข่อยู่นี่ น้องไข่ ไข่ก็เป็นไก่ไปแล้ว ดูสิ อุ้ย ร้อน อร่อย ร้อนอ่ะ เราชิมแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนนี่คือไข่สุกดีอ่ะ อุ้ย เพื่อนๆ ดูสิ ไข่อ่ะ ชิมก่อนเด้อ กินแจ่วฮ้อนในหม้อดินเลย หม้อห่านอ่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำเดือดอยู่นะคะ ผักสุก หมูสุก ไข่สุก ดีอ่ะ สมมติเราน้ำมันพกพาง่ายสะดวกดี เอาไปแต่น้ำ ก็คือกินได้เลย รอประมาณ 10 ถึง 15 นาทีแล้วแต่เรา เปิดดูนะ อันนี้ชาบูนะคะ โอ้ ร้อนอ่ะ อร่อย มีเห็ดอะไรด้วยเนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้อะ เห็ดสุกอยู่นะ สุกแล้วแหละ นี่เด้อไข่อะ ไข่ของชาบู ร้อน ยังไงแล้วกันนะที่น้องๆ นะคะ ติดตาม suwanan ได้ที่ช่อง YouTube suwanan รีวิว มาดูกันนะคะว่าคลิปหน้า suwanan จะพาไปกิน ไปเที่ยว หรือว่าไปทำอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆ ติดตาม suwanan ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ